สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ OPPO Pad Air แท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Oppo ซึ่งรอบนี้ครับมาพร้อมกับจอความละเอียด สอง เค พร้อมกับเปิดราคามาไม่ถึง หมื่น บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อแท็บเล็ตรุ่นนี้กันบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วมาไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับกับผมด้วยมาริอัพ let's go สำหรับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเนื่องจากว่าราคาเปิดมาน่าสนใจมากๆครับก็ไม่ถึง หมื่น บาทอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับการดีไซน์ฝาหลังของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแบ่งออกเป็น สอง โทนด้วยกัน ซึ่งฝั่งแรกนะครับก็จะเป็นฝั่งในกล้องนะครับฝั่งที่เป็นแถบกล้องเนี่ยก็จะเป็นเส้นๆนะครับตามสไตล์ที่ผมรู้สึกว่าบางคนก็อาจจะชอบนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับไม่ได้ว้าวมากนะส่วนอีก part หนึ่งนะครับก็จะเป็น part ที่เรียกได้ว่าเป็น part อลูมิเนียมนะครับซึ่งสีเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีเงินนะครับแล้วก็จะมีสีเทานั่นเอง ส่วนการดีไซน์ในด้านของหน้าจอครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบไร้ติ่งแล้วก็ไร้รูนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าจะมีกล้องหน้านะครับจะอยู่ด้านบนแถบของเขานั่นเอง ส่วนในด้านของสเปคภายในนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดสามหก นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น สอง เค อย่างที่ผมบอกไปนะครับภายในหน้าจอตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกติ แล้วก็ตัวนี้ครับรองรับขอบเขตของสีได้ที่ หนึ่งพัน ล้านสีหรือว่า one billion colors นั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้จะให้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับเมื่อเทียบกับแท็บเล็ตทั่วๆไปนะส่วนในด้านของซิมการ์ดตัวนี้ไม่สามารถรองรับซิมการ์ดได้นะครับรองรับเฉพาะเป็น Wi-Fi only เท่านั้น ส่วนในเรื่องของการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู หรือว่าชิปเซ็ตครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่ จี Octa Core นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ซึ่งในยุคนี้นะครับก็ยอมรับได้นะครับจริงๆแท็บเล็ตทั่วๆไปเนี่ยที่รองรับเป็น Wi-Fi only เนี่ยส่วนใหญ่นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ชิปเซ็ตที่รองรับ ห้าจี นะเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ใช้งาน ห้าจี หรือว่าใช้งานซิมโดยตรงนะครับเพราะว่าเรายังไงก็ใช้ Wi-Fi อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองลำโพงนะครับตัวนี้ให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับเอาง่ายๆสองคู่ ซึ่งก็จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนั่นเองพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆผมมองว่าแท็บเล็ตเนี่ยในยุคปัจจุบันนะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยควรที่จะแถมมาให้นะเนื่องจากว่าหลายๆคนนะครับยังใช้งานกันอยู่เลยนะครับบางคนอาจจะใช้งานเป็นหูฟังก็ได้หรือว่าอาจจะใช้งานอย่างอื่นนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่าโดนตัดออกไปเนี่ยความน่าสนใจมันก็จะลดน้อยลงเนื่องจากว่ามันมีพื้นที่ที่จะสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องรองรับอื่นๆครับก็มีมาให้ครบครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งจริงๆนะครับผมมองว่าหือปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยเราควรที่จะได้แท็บเล็ตที่รองรับเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับอย่างต่ำนะซึ่งถ้าเกิดว่าจะอย่างดีเลยเนี่ยโอ้โห Wi-Fi หก อี ไปเลย แต่ว่าตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi ห้า ปกตินั่นเองนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ซึ่ง เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับสำหรับผมเนี่ยผมถือว่ากลางๆนะยังไม่ได้แบบอึดขนาดนั้นนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับก็ได้เปิดราคาที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะวางนะครับจำหน่ายเป็นความจุเดียวเลยนะครับก็จะเป็น RAM สี่ กิก Storage หกสิบสี่ ราคานะครับจะอยู่ที่ เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง เรียกได้ว่า หนึ่งหมื่น บาทมีทอนแน่นอนนะครับสำหรับผมนะครับโดยรวมๆเนี่ยเมื่อเทียบกับจอหรือว่าอะไรต่างๆแล้วนะครับผมว่าราคานี้ถือว่าคุ้มนะสำหรับใครที่อยากจะได้แท็บเล็ตสักเครื่องนึงตัวนี้นะครับก็รองรับปากกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะไม่มีแถมมาให้กับตัวเครื่องอยากได้จะต้องซื้อเพิ่มเอาเองนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับมีวางจำหน่ายในบ้านเราแล้วใครสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆทีมงานทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ OPPO Pad Air ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ครับ อยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่ง ติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Youtube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ zixzester dot com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน